สาบานว่านี่คือข้อสอบกพจริงๆในปี 65หรือปี 66เนี่ยแหละข้อสอบเคยถามครับว่าถ้าฟ้องกกต.จะต้องฟ้องใครนะครับตัวเลือกก็กระทรวงการคลังสำนักงานกกต.กระทรวงยุติธรรมนะซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะตอบว่าฟ้อง สำนักงานกกต.เพราะว่าอ้าวก็ถ้าเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในทางการปฏิบัติหน้าที่อ่ะก็ต้องฟ้องตัวหน่วยงานต้นสังกัด ไม่ถูกเพราะอะไรเรามาดูกันอันนี้น้องเอาหลักเกณฑ์ไปใช้นะครับไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรน้องจะวินิจฉัยถูกนะฮะการติวกพ.การอ่านหนังสือกพ.เราต้องฝึกวินิจฉัยถ้าวินิจฉัยได้นี่คือเทพนี่คือทำข้อสอบข้อยากก็ได้คะแนนนะครับเกิดเหตุละเมิดขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นการปฏิบัตินอกหน้าที่ละเมิดด้วยเหตุส่วนตัวอะไรแบบนี้ให้ฟ้องตัวเจ้าหน้าที่ทีนี้วิเคราะห์ choice ไม่มีข้อไหนเป็นเจ้าหน้าที่เลยแสดงว่ามันเป็นแบบที่2ครับคือเหตุละเมิดเพราะการปฏิบัติหน้าที่เราเรียกว่าละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อเป็นละเมิดในทางการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยกฎหมายจะล็อกไว้ว่าเวลาฟ้องต้องฟ้องตัวหน่วยงานนะครับทีนี้มันก็จะมี concept ตรงนี้ซึ่งหลายคนก็อ่านไปไม่ถึงแล้วหรืออ่านไปถึงก็อ่านผิดนะครับกรณีเจ้าหน้าที่ไม่ได้สังกัดหน่วยงานใดย้ำนะครับขีดเส้นใต้ร้อยครั้งพันครั้งไม่ได้สังกัดหน่วยงานใดนะให้ฟ้องกระทรวงการคลังทำไมผมถึงเน้นจังนะครับหลายคนไปจำผิดแบบนี้ ไม่ทราบสังกัดเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ กฎหมายไม่ได้เขียนแบบนี้ ไม่พบสังกัดเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ไม่รู้สังกัดเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ มันจะมีเจ้าหน้าที่อยู่บางประเภทครับที่เขาไม่มีสังกัดอ่ะเขาไม่มีสังกัดไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ไม่ใช่ว่าสืบค้นไม่ได้แต่มันไม่มีสังกัดคืออะไรนะอ่ะอย่างนี้ฮะถ้าเราพูดถึงกกต.เขาจะหมายถึงคน7คนครับ นะซึ่งก็แต่งตั้งที่มาตามรัฐธรรมนูญสวแล้วก็คณะกรรมการสรรหา จะมี7คน นะครับ7คนนี้เหมือนกับจะเป็นเจ้านายอ่ะนะโดยมีตัวสำนักงานกกต.คอย support อีกทีหนึ่งนะครับคอย support อีกทีหนึ่งนะพูดง่ายๆว่าตัวกกต.เนี่ยเขาอยู่เหนือสำนักงานนะสำนักงานเนี่ยเป็นเหมือนเป็นมือเป็นเท้าของเขาคอยช่วยเหลือนะครับสำนักงานเนี่ยจะมีหัวหน้าคือปัจจุบันคือพี่แหวงนะครับพี่แหวงที่แบบยิ้มเงี้ยนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของพี่แหวงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นกกต.นะถ้ากกต.เนี่ยหมายถึง7คนนะครับแต่พี่แหวงเขาเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกกต.พูดง่ายๆคือเป็นเลขาธิการสำนักงานกกต.พี่แหวงเนี่ยอยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานกกต.แต่ถ้ากกต.ทั้ง7คนนะครับ นะฮะพี่แหวงเป็นตัวกิกกี้อ่ะกกต.ทั้ง7คนเนี่ยเป็นไอ้มด X นะครับคือใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะประเทศนี้ไม่มีใครใหญ่เท่ามึงแล้วโอ้ยไม่มีใครใหญ่เท่าคุณแล้วคุณไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็เข้าเกณฑ์นี้ครับ กกต.หมายถึง7คนนะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้สังกัดอะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาฟ้องต้องฟ้องกระทรวงการคลังนะครับ ต้องฟ้องกระทรวงการคลังนะเพราะกระทรวงการคลังคืออู่ข้าวอู่น้ำคือหม้อหุงข้าวนะครับที่ให้เงินทุกส่วนราชการทุกองค์กรนะก็เลยไม่รู้จะฟ้องใครกูก็ฟ้องกระทรวงการคลังหลักเกณฑ์เจตนารมณ์ที่กฎหมายเขียนคือแบบนี้อันนี้ข้อสอบกพ.เขียนมาจากคดีจริงนะครับมีคดีจริงแล้วผมก็ไปตามอ่านนะครับคือในปี49นะฮะเราเคยมีที่รู้กกต.ติดคุกนะครับแต่ไม่ได้ชุดนี้นะชุดเก่านอกจากโดนอาญาก็จะโดนเรื่องทางแพ่งด้วยเรียกค่าเสียหายด้วยและอันเนี้ยเป็นคดีแพ่งจากคดีจริงซึ่งเขาก็ฟ้องกระทรวงการคลังนะครับจากเหตุการกระทำละเมิดของกกต.นะเพราะฉะนั้นถ้าเก่งข้อสอบสมมุติเขาไม่ออกกกต.มาอีกเขาก็อาจจะออกปปช.นะแล้วก็คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินก็อาศัยแนววินิจฉัยเดียวกันมาออกยากกว่านี้เราก็ต้องทำได้นะครับเพราะว่าเราอ่านหนังสือไปอย่างเชี่ยวชาญนะครับ